เอาที่เดียวเนื้อใจหนอ เอาไปใจอื่นเรื่อยใจหนอ ที่บ้านเขาบอกเขาไว้จริง นี่มันยังมุตตะกีนเลย วัยรุ่นมันเป็นน้ำมี ทำให้ดีตอนนี้
หรือว่าทางบังกะโลก็มีบริการรถให้ขับเล่นกัน
มานะ จังหวัดเพื่อนเป็นจังหวัด นั่นเป็นนังกินเขาก็ได้ใช่
ได้นั่งกินข้าวห่อริมเล
แต่ของชาวบ้านธรรมดาไม่มีก็ต้องบอกได้
ตีนั่งร่มไม้ ไอ้ตรงนี้โยแกมาหยุดหน่อยนะ นี่ ไม้ริมเล ไม้กาหยี เอารากมันทำไม้สุกี้
พอที่เดียวมันได้เงา มันได้ไม้ ได้ก็จะว่ารถเองรถเลยที่ไปหาตัวที่ว่า
รากไม้ ทำเป็นไม้สุกี้ แก้เจ็บฟันด้วย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ จัดเจนจริงท่านมัน อัลลอฮ์ทุกคำ นี่ทะเล ทะเลเกาะสุกร แต่นี้เป็นทะเลหิน
ไหน ผมไกลๆ ที่เขาขายอะไร
ซัลมาน พี่น้องเกาะสุกร อาจีเกาะเชม